จากดีกรีแชมป์ออเคสตราเยาวชนโลกพี่จ่าอาชวินสู่ลูกทุ่งหนุ่มอีสานอินดี้กับผลงานซิงเกิลใหม่ ไฟหน้าเธอจังหวะโจ๊ะโจ๊ะสนุกสนานจากแชมป์ออเคสตราเยาวชนโลกสู่นักร้องลูกทุ่งอีสานอินดี้พี่จ่าอาชวิน เด็กหนุ่มจากจังหวัดศรีสะเกษผู้คร่ำหวอดในเส้นทางดนตรีคลาสสิก เริ่มต้นด้วยการเข้ามาเป็นนักเรียนดุริยางค์ทหารเรือทำงานในกองทัพเรือ ปัจจุบันรับราชการอยู่ที่สำนักการสังคีตกรมศิลปากรดีกรีแชมป์ออเคสตราเยาวชนโลกที่กรุงเวียนนา ประเทศออสเตรียก้าวสู่การเป็นนักร้องลูกทุ่งอีสานอินดี้ในสังกัดค่ายทองหล่อเรคคอร์ด ทั้งยังมีความสามารถในการเขียนเพลงเนื้อร้องทำนองและเรียบเรียงดนตรีเองทั้งหมด โดยมีผลงานเพลงอาทิออกไปจากชีวิตของอ้าย สั่งคนขี้ตั๋วและผลงานซิงเกิลล่าสุดไฟหน้าเธอได้โปรดิวเซอร์มือทองบ๊อบบี้วง สามจุดห้าศูนย์ มาช่วย produce ให้ นอกจากนี้พี่จ่าอาชวินยังกำกับ เอ็ม วี เพลงนี้เองด้วย โดยพี่จ่าอาชวินเผยว่าผมเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งมาจากจังหวัดศรีสะเกษครับ มีโอกาสมาสอบเป็นนักเรียนดุริยางค์ทหารเรือได้รับราชการอยู่กองดุริยางค์ทหารเรือ ล่าสุดย้ายมาสังกัดที่กรมศิลปากรรับราชการและทำงานอยู่ในวงการดนตรีเหมือนเดิม ก่อนหน้านี้เรียนดนตรีคลาสสิกเครื่องดนตรีที่เล่นคือเชลโลที่คล้ายๆไวโอลินในวงออเคสตรา เคยประจำอยู่วง Bangkok Symphony Orchestra ด้วยก็คลุกคลีในทางดนตรีคลาสสิกเคยได้แชมป์ออเคสตรา เยาวชนโลกที่ประเทศออสเตรียเมื่อปี ห้าเก้า เดินทางบนเส้นทางดนตรีมาตลอด และเมื่อก่อนเป็นนักดนตรี backup ให้กับศิลปินหลายท่านในประเทศส่วนใหญ่ทำงานอยู่เบื้องหลังมาตลอด ผมเป็นคนอีสานก็จริงแต่ไม่เคยได้ร้องเพลงอีสานมาก่อนเลยมีช่วงหนึ่งแต่งเพลงและอัด demo ไว้ อยากจะหาคนร้องเพื่อนๆก็ลงความเห็นว่าให้เราร้องเองเลยก็เลยได้เป็นนักร้องมาจนถึงทุกวันนี้ ไม่คิดว่าตัวเองจะมาร้องเพลงอีสานรู้สึกว่าตัวเองร้องเพลงไม่เพราะเลยไม่กล้าที่จะร้อง พออัดเสียงมา mix กับดนตรีทำไมเสียงมันพอฟังได้ร้องเองก็ได้ ล่าสุดตอนนี้มีผลงานซิงเกิลที่สามแล้วครับชื่อเพลงว่าไฟหน้าเธอ ที่มาของเพลงนี้ตอนนั้นช่วงก่อนโควิดผมเจอรุ่นน้องมานั่งทานข้าวกันที่ลานเบียร์เมเจอร์ ผมก็ทำลานเบียร์กับเพื่อนๆอยู่ด้วยแล้วน้องๆในกลุ่มก็ใส่เสื้อสายเดี่ยวมาเฮ้ย ทำไมไฟหน้าเพื่อนเธอมันใหญ่จังเลยหัวเราะเหมือนเป็นการแซวๆขำๆกันในกลุ่มตามประสาพี่น้อง จริงๆแล้วเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้นเลยแต่มันโดดเด่นเกินไปก็เลยหันไปถามน้องไฟหน้าเธอบึ้งจริงๆก็เลยเอาคำนี้มาแต่งเป็นเพลงแต่จริงๆมันก็คือไฟหน้ารถอยากจะสื่อสารไปทางนั้นมากกว่า แต่มันก็กลับเข้ามาทางนี้อยู่ดีทุกคนก็เลยชอบสนุกดีนะ จริงๆจะปล่อยเพลงช่วงก่อนโควิดเพลงนี้ทำมานานมากสองปีเลยเพิ่งจะได้ปล่อยไปช่วงสงกรานต์ โชคดีที่ว่าได้โปรดิวเซอร์พี่บ๊อบบี้ สามจุดห้าศูนย์ โปรดิวเซอร์มือทองที่ทำเพลงให้กับศิลปินหลายท่าน แล้วแนวนี้พี่เขาก็ถนัดด้วยพี่เขาช่วยทุกอย่างกล่าวเนื้อทำดนตรีเป็นเพลงสนุกสนานครับ ปล่อยเพลงไปแล้วช่วงสงกรานต์ได้รับการตอบรับที่ดีครับไปซอยไหนก็เห็นคนเปิดเพลงนี้เต้นกันดีใจครับ บางทีก็เขินเขินได้ยินเพลงตัวเองยิ้มและรถแห่เปิดเพลงนี้ทุกคันเปิดไฟหน้าทุกคันครับหัวเราะ สุดท้ายฝากแฟนเพลงติดตามพี่จ่าอาชวินศิลปินตัวน้อยๆเด็กหนุ่มจากศรีสะเกษทุกช่องทางเฟซบุ๊กพี่จ่าอาชวินพี่จ่าอาชวิน Official Fanpage อาควินขีดล่าง Official อินสตาแกรมและ TikTok ฝากซิงเกิลไฟหน้าเธอขับรถอย่าลืมเปิดไฟหน้านะครับ